เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงา
นั่นมีวิดีโอขาเดียวเนี่ยคนเนี่ยเห็นคน
น้ำมีน้ำมีเติมเติม
มเหมือนจักรยานขี่เอง
สวัสดีครับบัง
อ่าสวัสดีครับ
ไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับ
วันนี้บางมดทริปใหญ่ประจำปีเลยครับวันนี้ มากันพร้อมหน้าพร้อมตา
เขาใหญ่
เธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
เขาใหญ่ครับผม สองสอง
เปล่าเปล่า
ไม่มี
เมื่อกี้นครชัยเอาแขวนไว้ผมกลัวลิงมากิน
แกสวัสดีครับ
ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไป
ไปเดี๋ยวก่อน เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวทีละบอลเอาแอด
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดิ นของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ วิ่งจักรยาน เหมือนจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
เหนื่อยมากครับวันนี้
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมาย ในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดิน
สวัสดีครับแพท
สวัสดีครับมาถึงแล้วครับ
เป็นไงครับวันนี้ เป็นไงครับวันนี้มาถึงไหนแล้วเนี่ย
<laughs> วันนี้เราอยู่ครับ ยังไม่ถึงยอดเขาใหญ่ครับผม คาดว่าน่าจะไปไม่ถึงครับ มีแรงมาแค่นี้ครับผม แบตจะหมดแล้วครับ
โอเคครับขอให้โชคดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้
จะตายครับ
ทีม มาถึงก่อนก่อนยังไงเนี่ย
ไหนอาทิตย์
ตอนแรกนึกว่าจะตามทันนะ
เอ้ยทำไมเข็นวะคิด
มันมากเลยครับ
ทำไมเข็นอ่ะ
แต่โคตรเหนื่อยเลยครับ
ทำไมเข็นล่ะ
เรามา วัดใจไปเลยครับว่า
จะมีใครเข็นด้วยไหม
เราดูเลยว่าเราปั่น ได้ที่กี่โลดู เราวัดใจกันเลย
สวัสดีครับบาง
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้โอ้โหแรงน่าดู ลองส่งลองแรงน่าดู อุ้ย
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ไบร์ทตามไม่ทันเลยเป็นไงครับไบร์ท
เน่าครับ เน่าแล้วครับไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้านครับ
ไป
ผมก็อยากกลับบ้านครับ อยากจะกลับบ้าน
ก็ก็คงต้องปั่นกลับครับไม่มีรถ service ครับ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแด
มากเลยครับ
ง
ตอนนี้โอ้โหแทบแย่
ฝันที่อยู่ไกล ในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่
ใครมีน้ำที่ร้อนๆนะเอามานี่หน่อยอย่าทำให้เย็น
บางซีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงครับ
สุดๆเกือบ
ถึงเขาเขียวเนี่ยหรือเปล่าครับ
จะบอกว่าขึ้นไปคนเดียวก็ใช่ที่ใช่ไหม
อ่า
ก็ต้องไปหลายคนหน่อย
โอ้อาจารย์ไม่อาจารย์ไม่ตาม
ไม่ตามอาจารย์หมด
อ่าอาอาจารย์ว่าไงครับ
<laughs> อาจารย์หมดอาจารย์หมด
หมด หมด เดี๋ยวผมยังเหลือกลับบ้านนะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ยังเหลือกลับบ้าน มันมามาวนทำไมวะเนี่ย
พี่พรชัย
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้
โอ้ยเหนื่อยมากครับพี่แอด
เดี๋ยวสุวัสด์
เฮ้ยว่างั้นได้ไงว่าเหนื่อย
ถึงจุดหมายปลายทาง
ครับถึงครับแต่เหนื่อยมากเลยครับ
ได้ไง ว่างั้นได้ไง บอกยังเหลือ
สวัสดีครับบางบีบ
สวัสดีครับ
กล้องหรืออะไรครับดังยังเลย
ฮะอ๋อจิงหรีด
ถึงไปถึงไหนมาครับวันนี้ไม่เห็นบางบางวิบเลย
จิงหรีดจิง วันนี้เหรอผมดูแลรุ่นน้องครับ
อ๋อครับ
ดูแลรุ่นน้องพารุ่นน้องเข็นเข็นขึ้นเขาแล้วก็หัวเราะรุ่นน้อง มันเป็นความสะใจของผมมาก
วันนี้ผมเข็นครบเข็นครบ
ลืมจักรยานคนจนนะพี่แอด
ก็มาประกอบเนี่ยได้มาประกอบเนี่ย